ขอบคุณค่ะขอบคุณเด้อขอบคุณพี่น้องแฟนเพลง เอฟ ซี สุขุสุขคน ขอบคุณชุมชนบ้านหนองใสผู้ใหญ่บ้านกำนัน คณะกรรมการเจ้าหน้าที่เทศบาลหนองบัวและบว่าจะเป็นอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีของเฮาซึ่งให้ความเอื้ออนุเคราะห์ย่ายนกน้อยอุไรพรส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นซึ่ง ปีนี้ห้าสิบเจ็ดปีหมอลำเสียงอีสาน เป็นการส่งต่อให้กับน้องแป้งเสียงอีสานค่ะ มื้อนี้เขาขอพลังคนมีความสุขเด้อ ทีมกับพี่ผ้ามวลอยู่ใส่ล้อทีมคนตัวเอ้ยค่ะ ขอบคุณพี่น้องว่าสิมาจากกรุงเทพว่าสิมาจากสกลนครมาจากหลากหลาย
อืม
ค่ะมาจากหลากหลายอำเภอหลายตำบลแล้วก็ขอบคุณพ่อกุ้ง ที่เจ้าเอิญพ่อกุ้ง
ค่ะพ่อกุ้งแจ๋วด้วยนะคะ
คนยังงงๆอยู่เนาะที่เอิญพ่อกุ้งแบบนี้นะผิดกระเดียมค่ะ แล้วก็ ขอบคุณแวดวงการบันเทิง แวดวงหมอลำมือนีอยู่หน้าหาทีแม่นกน้อยเห็นก็คือพี่นกพงศกรพี่นกพงศกรนางใสน้องลูกข่อยนางใส
ค่ะกับพี่ท็อปแสงสถิตใจนะคะ แล้วก็ ขอบขอบคุณหลายๆคนนะคะ
และที่ลืมบ่ได้ขาดบ่ได้นั่นก็คือ คุณพ่อทวีชัยจริยะเอี่ยมอุดมซึ่งเป็นค่ายพ่อปลายไดมอนด์ผู้เป็นแห้งแม่นกน้อยอุไรพรตั้งแต่พ่อใหญ่หลอดเพิ่นยังมีชีวิตอยู่ตอนนี้เพิ่นก็ยังอยู่เคียงข้างลูกๆครอบครัวเสียงอีสานของเฮาแล้วก็สำหรับลูกน้องใหม่สุรินทร์อยู่ตอนนี้หลายแห้ง
แม่น
ศิลปินเสียงอีสานปีนี้บ่ให้มีบาดแผลเด้อปีนี้บ่ให้มีทั่วมีบาดแผลเด้อคนทำงานอย่างเดียวเด้อลูกๆเด้อ และขอแฟน เอฟ ซี ของยายศรีด้วยนะคะขอกำลังใจให้ยายศรีซีรีส์วายเขมจิราต้องรอดค่ะ ค่ะ
พรุ่งนี้ข่าวว่ารับไปอีกสามเรื่องเลยบอก
อ่าแล้วก็กำลังถ่ายทำอยู่ตอนนี้สาบานรักธาตุพนมช่องวันสามสิบเอ็ดนะคะ ค่ะขอบคุณขอกำลังใจพี่น้องเด้อค่ะ ยายนกหน่อยก็ เอามาให้แม่เส้นทีหลังเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เส้นให้หนูดีกว่าเนาะเพราะแม่แม่ใส่ถุงมืออยู่แม่ไม่ถนัดเนาะลูกเนาะค่ะ คุณพ่อทวีไส้ขา ออกมาหนาห่านแน่ โยมเราออกมาเนี่ยเราพอใครแต่เราเข่าอยู่เลย
คุณพ่อทวีชัยจริยะเอี่ยมอุดมนะคะ บริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์นะคะเคียงคู่เคียงข้างเข้าที่งานเสียงอีสานมาโดยตลอดค่ะพี่พ่อของเราก็ได้นะคะพ่อทวีชัยวันนี้มาเป็นประมุขประธานในที่งานเสียงอีสานแทนพ่อหลอดของเฮานะคะ อ่ะให้พี่พ่อเราน้ำแม่จะหน่อย
ครับก็ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านและก็ เอฟ ซี ของเสียงอีสานนะครับ เสียงอีสาน เสียงอีสานกับท็อปไลน์ไดมอนด์นี่ก็ เป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ เราอยู่ร่วมกันร่วมสร้าง นักร้องศิลปินจากรุ่นสู่รุ่นจน ผ่านมากว่าสามสิบปีนะครับจนถึงวันนี้เสียงอีสานครบ ห้าสิบเอ็ด ปีนะครับ ถือว่าเป็นวงดนตรีที่ มีมาตรฐานสูงนะครับ สร้างสรรค์นักร้องให้มีชื่อเสียงมาหลายรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกแพรไหมไทย ลอยฝ้ายคำมอด สุสายใยน้องแป้งนะครับ น้องวิกนะครับ วันนี้วันนี้ วันนี้สุสายใยให้เกียรติขึ้นมา ร่วมแสดงความยินดี ครับเพราะว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันกับเสียงอีสานนะครับ แล้วก็ วันนี้นะครับก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคน จงมีความสุขมากๆนะครับกับการรับชม การแสดงวันแรกของเสียงอีสานนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันเปิดวงวันแรกถือว่า เป็นวันดีนะครับฤกษ์ดีฟ้าฝนก็เป็นใจนะครับ ตกแค่ช่วงกลางวันพอเย็นมาก็หยุดเพื่อให้การแสดงของของคณะเสียงอีสานราบรื่นจนถึงรุ่งเช้าได้นะครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีความสุข กับการ รับชมการแสดงของเสียงอีสานในวันเปิดวงวันแรกในวันนี้อย่างมากมายและก็อย่างเต็มที่นะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบพระคุณนายห้างทวีชัยจริยะเอี่ยมอุดมซึ่งเป็น ศูนย์ร่วมใจของครอบครัวเสียงอีสานของเฮา ไม่ว่าหนีเพลงใหม่ของแม่นกน้อยอุไรพรสิไทยเอ็มวี
ค่ะมีซิงเกิลใหม่พร้อม
ค่ะ มีซิงเกิลใหม่ได้แล้ว
ค่ะ
ครับตอนนี้ก็คิดว่า จะเริ่มนะครับเริ่มสร้างเสียงอีสานรุ่นสู่รุ่นรุ่นใหม่นะครับ โดยประเดิมเพลงแรกของแม่นกนะครับได้ครูสลา เขียนเพลงให้แล้วก็ทำดนตรีที่เขียนเสร็จวันนี้สดๆร้อนๆนะครับ